สถานการณ์ราคาปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอาจแพงยาวถึง 5 ปี ภาวะสงครามรัสเซียและยูเครน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวด้วยนะครับ เรามาติดตามสถานการณ์ราคาปุ๋ยเคมีกันต่อเลยนะครับ ด้วยทางสมาคมนะครับการค้าปุ๋ยและธุรกิจการเกษตรได้กล่าวไว้ว่า หลังจากผลจากสงครามนะครับภาวะวิกฤตปุ๋ยแพง ทางเลือกหรือทางรอดของเกษตรกรนะครับผู้ค้าของไทย โดยทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับด้วยสถานการณ์ที่ราคาปุ๋ยแพง เริ่มต้นจากปลายปีที่แล้วนะครับก่อนเกิดวิกฤตรัสเซียและยูเครน โดยเริ่มจากประเทศจีนนะครับได้จำกัดปริมาณการส่งออกปุ๋ย ตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับปี 2564 ผ่านการใช้มาตรการทางศุลกากรนะครับ โดยการท่าเรือนะครับของมณฑลเหอเป่ยเทียนจินนะครับแล้วก็ชิงเต่า แจ้งหยุดการขนส่งปุ๋ยเคมีนะครับไปยังทั่วโลก ซึ่งส่งผลให้นะครับราคาปุ๋ยเริ่มขาดแคลนและราคานะครับปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันนะครับวัตถุดิบหลักในการผลิตปุ๋ยไนโตรเจนในยุโรปเอง ก็ปรับตัวสูงขึ้นหลายเท่านะครับในเวลาเดียวกัน ทั้งนี้นะครับเมื่อเกิดวิกฤตสงครามรัสเซียนะครับซึ่งเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ของแอมโมเนียและก๊าซธรรมชาตินะครับ LNG ส่งผลให้นะครับต้นทุนในการผลิตปุ๋ยเคมีในยุโรปนะครับปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ผู้ผลิตปุ๋ยเคมีนะครับในยุโรปเกือบทั้งหมดจำเป็นนะครับต้องผลิตจากต้นทุนวัตถุดิบที่สูงขึ้น อีกทั้งนะครับการส่งออกปุ๋ยเคมีจากรัสเซียแต่ได้รับผลกระทบนะครับจากการขนส่ง สกุลเงินที่ใช้ในการซื้อขายนะครับและแม้กระทั่งค่าประกันภัยนะครับทางเรือที่สูงขึ้นนั่นเอง รวมถึงนะครับค่าขนส่งทางเรือนะครับปรับตัวสูงขึ้นมาก ดังนั้นนะครับเมื่อประกอบกับช่วงไตรมาส 3 ปีที่ผ่านมา จากการที่รัสเซียนะครับและประเทศจีน ประกาศมุ่งเน้นนะครับในเรื่องของนโยบาย เรื่องความมั่นคงทางอาหาร จึงลดการส่งออกปุ๋ยเคมีนะครับเพื่อรักษาสมดุลในประเทศ จนกระทั่งเกิดสงครามรัสเซียและยูเครนนะครับเริ่มกระทบรุนแรงมากยิ่งขึ้น ในส่วนของราคาน้ำมันดิบโลกนะครับที่ปรับตัวสูงขึ้น ราคาก๊าซธรรมชาตินะครับลิกไนท์ซึ่งเป็นวัตถุดิบนะครับในการผลิตที่สูงขึ้น ประกอบกับค่าขนส่งนะครับที่ปรับตัวสูงขึ้น จากสถานการณ์โควิด -19 อีกทั้งนะครับรัสเซียเปิดปฏิบัติการทางทหาร ยิ่งเพิ่มอำนาจนะครับทางการค้าโลก ราคาปุ๋ยนะครับยิ่งเพิ่มสูงขึ้นและขาดแคลนนั่นเองครับ ในขณะเดียวกันนะครับราคาปุ๋ยโปแตชปรับตัวสูงขึ้นหลังจากประเทศเบลารุสนะครับผู้ผลิตรายใหญ่ถูกคว่ำบาตรลงจากทางสหรัฐอเมริกานะครับและสหภาพยุโรปตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนนะครับทำให้ราคาปุ๋ยโปแตชนะครับปรับตัวสูงขึ้นมากกว่า200ดอลลาร์สหรัฐต่อตันภายในระยะเวลาเพียง1เดือนนะครับ ขณะที่ทางรัสเซียนะครับถูก sanction นะครับจากหลายๆประเทศทำให้วัตถุดิบนะครับที่ใช้ในการผลิตปุ๋ยมีราคาแพงขึ้นนั่นเองครับ ทั้งนี้นะครับในส่วนของสมาคมได้ประเมินในเรื่องของความยาวนานของวิกฤตระหว่างรัสเซียและยูเครนนะครับกรณีที่ร้ายแรงที่สุดนะครับมาตรการคว่ำบาตรที่มีต่อประเทศรัสเซียอาจจะยาวนานนะครับถึง 3-5 ปีส่งผลให้นะครับผู้ซื้อที่จำเป็นต้องนำเข้าปุ๋ยจากรัสเซียและเบลารุส ดำเนินการนำเข้านะครับได้ยากลำบากยิ่งขึ้นอีกทั้งนะครับในส่วนของราคาก๊าซธรรมชาติก็ยังคงมีระดับราคาที่สูงอย่างต่อเนื่องจากมาตรการนะครับในการคว่ำบาตรที่ยาวนานขึ้น ส่งผลให้นะครับอุปทานในตลาดจะยังคงจำกัด โดยเฉพาะในยุโรปนะครับและอาจจะมีขยายระยะเวลาจำกัดในเรื่องของการส่งออกปุ๋ยของจีนซึ่งจะส่งผลโดยตรงนะครับต่ออุปทานปุ๋ยยูเรียและฟอสเฟตในตลาดโลกนั่นเองครับ อีกทั้งนะครับเมื่อการส่งออกปุ๋ยเคมีจากจีนรัสเซียนะครับยังคงจำกัดและมีความยากลำบากในการซื้อขายอาจส่งผลให้นะครับเกิดการขาดแคลนปุ๋ยเคมีโดยเฉพาะฟอสเฟตนะครับและโพแทส ในหลายๆประเทศนะครับพร้อมทั้งราคาซื้อขายในตลาดโลกจะยังคงมีราคาที่สูงมากนะครับเป็นระยะเวลายาวนานที่คาดการไว้นั่นเองครับ ในกรณีที่เลวร้ายที่สุดนะครับหากรัสเซียยังถูกมาตรการคว่ำบาตรยาวนาน 3-5 ปีจะส่งผลให้นะครับผู้นำเข้าปุ๋ยเคมีจากรัสเซียและเบลารุสนะครับนำเข้าได้ยากขึ้น รวมถึงราคาก๊าซธรรมชาตินะครับก็ยังคงมีราคาสูงอย่างต่อเนื่อง หมายความว่านะครับเกษตรกรไทยก็ยังคงต้องแบกภาระต้นทุนราคาปุ๋ยเคมีนะครับที่มีราคาสูงไปอีกระยะหนึ่ง ซึ่งมองในกรณีที่เลวร้ายที่สุดนะครับอาจจะถึงจุดที่ยังไม่คุ้มทุนในการผลิตแต่ถ้าจะพอมองเห็นแสงสว่างนะครับก็คือในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับเป็นเดือนที่มีการใช้ปุ๋ยมากที่สุด หลังจากนั้นนะครับจะใช้ลดลงการใช้ปุ๋ยนะครับจะเริ่มผ่านไปแล้วหวังได้ว่านะครับจะลดลงมาบ้างไม่อย่างนั้นนะครับน่าจะเป็นห่วงว่าจะเข้าสู่จุดที่ไม่คุ้มทุนกับการผลิตนั่นเองครับ สำหรับการแก้ไขปัญหาปุ๋ยราคาแพงนะครับทางสนค.นะครับเห็นว่าในระยะสั้นควรส่งเสริมนะครับในเรื่องของการใช้ปุ๋ยเคมีในสัดส่วนที่เหมาะสมและคุ้มค่าและในส่วนของการใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับเพื่อทดแทนให้มากขึ้นและกระจายนะครับแหล่งนำเข้าจากกลุ่มประเทศอาเซียนให้มากขึ้นอีกด้วย และหาแหล่งนำเข้านะครับแม่ปุ๋ยแหล่งใหม่เพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางประเทศตุรกีแม่ปุ๋ยไนโตรเจนนะครับและประเทศบราซิลแม่ปุ๋ยโพแทสเซียมในส่วนของระยะกลางนะครับควรส่งเสริมในเรื่องของการผลิตและการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในประเทศให้มากขึ้นเพื่อสอดคล้องนะครับกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และใช้วัสดุอินทรีย์ที่เหลือทิ้งนะครับจากวัตถุดิบในท้องถิ่นอย่างคุ้มค่าเพื่อเพิ่มรายได้เกษตรกรนะครับในการจำหน่ายวัตถุดิบที่เหลือใช้จากทางการเกษตรนะครับนำมาทำปุ๋ยอินทรีย์และในระยะยาวนะครับควรส่งเสริมในเรื่องของการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ที่จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกำหนดเป้าหมายนะครับเพื่อการผลิตและการใช้ในประเทศเพิ่มขึ้นถือเป็นการดำเนินการธุรกิจนะครับภายใต้โมเดลเศรษฐกิจ BCG และส่งเสริมนะครับในเรื่องของการตลาดสินค้าอินทรีย์ตลอดจนสร้างความมั่นคงนะครับและความโปร่งใสในด้านของข้อมูลนะครับให้ตลาดปุ๋ยภายในประเทศอีกด้วย แล้วเก็บข้อมูลนะครับรวบรวมความต้องการในเรื่องของการปริมาณใช้ปุ๋ยภายในประเทศรวมทั้งข้อมูลราคาปุ๋ยนะครับและกระจายในส่วนของสินค้าโดยอาจมีการแจ้งเตือนนะครับสต็อกล่วงหน้าเพื่อให้แน่ใจว่านะครับไม่เกิดการกักตุนหรือปรับเพิ่มราคานั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ